อืมกราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปันบ่าวลาหู่คือเก่าได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ไปลิ้นอันน่ะบ้าน ลองพระบาทเนาะอยู่ มูเซอร์เนี่ยเนาะ มื้อนี้เขาเฮ็ดบุญกินเจียเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะวิถีชีวิตบุญกินเจียของมูเซอร์เนี่ยจะเป็นอันใดเนาะ บ่ฮู้คือกันเนาะบ่เคยไปลิ้นมื้อนี้ก็ ไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจังใดเนาะโอเคทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เวลาที่เป่าเว <laughs> เว อับริโคซาจิจากกี้เลย จากกี้งไหมอยากก็ข้างก็ไก่ค่อยต่อวิเชนะไปตัดแต่อยู่นี่ไปห้ออยู่ บ้านรอพระบาทเนาะ จะลักก็มาเบิ่งนักกันเนาะเดี๋ยวนี้เขาว่าสร้างรักเนาะ ก็ไปเบิ่งไปนักกันเลยพี่น้องไป
เอาถ่ายไป
ใส่ยี่สิบมาจากเนี่ยพี่พ่อพี่น้องกับเรา
เจ๊เจ๊ใช่ไหม
เออตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปเนาะไปเลยทำพระรอพระบาทแล้ว รอพระบาทแล้วเนาะ รอพระบาท ตันเด้อ ที่ปั๊บปั๊บที่เชื่อตันเด้อ ลองไปเด้อพี่น้อง เฮ้ไปเฮาอยู่พุ่นเลย ไปสุดกันด้วยกัน อืมตอนนี้เขาก็มาเฮาอยู่ บ้านร้องแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตียิงอันนี้แหละ กับเบิ่งนักกัน
ได้สร้างซ่อง ซ่องนี่เด้
เออ
หนึ่งลูกสิบห้าปีลูกสิบพัน
เคยติ ติชิงอ่ะป้าใช่ไหมเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ฮะ
มาเวติชี
อ่ะติติชี
เจติชีงะเจติชี
นะเชเสร็จแล้วติชิงอ่ะป้าชิงอ่ะใช่ไหมล่ะ
สติ้งก็มีสติ้งแดงนั้นก็มี ลูกสิบพันนี่สติ้งแดงก็มี
ติติจุติชิป้าเจ้าบัว
ว่าเอาขึ้นนี่ลูกดอกมันจะเล่นใจแล้วมัน แรกหัวที่มันละ ในบอกขึ้นเถอะ
มาโยแล้วงะบ่เลยฮะ
หาติงบ่หาติง
เจติบ่ละ
อืม อ่ารู้หนูหาติงบ่ เนี่ยบ่เดี๋ยวเนี่ยอืม ตาใจ
อืม อืม
ว่าละจังอ่ะ
อืม <laughs> เจ้าล่ะเจ้าเว้ยเจ้าท่ะ
แม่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 แต่ว่าอุณาลิกว่ามาทีเดียวแต่อาจีบอยเดี๋ยวว่าเรามาดู我那是今年嘛是个。สมมุติว่าเนี่ยมาทีเดียวรู้ว่าทีนั้นแต่ทีเดียวมามาสักคนเนาะ
มาจาก อยู่แล้วอยู่
เนี่ยมาทีเดียวอ่ะนะพอมาเดี๋ยวเนี่ยนะพอนะเพื่อ
อืม
ก็นี่ตอนนี้ก็โอ้อยู่นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดสไลเดอร์อยู่นี่เนาะบรรยากาศดีสุดอยู่นี่ตอนนี้เราก็ค่ำแล้วเนาะสิกลับบ้านแล้วเด้อทุกคนนี่โอ้เด็กน้อยหลายสุดอยู่นี่บรรยากาศดีอยู่นี่คนก็หลายเนาะตอนนี้เรากลับไปก่อนเด้อสบายดีตอนเช้าเด้อเนาะนี่มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดกินอันนี้เนาะหัวตุฟานนี่เราจะมาเฮ็ดกินอยู่นี่เลยนี่หัวตุฟานเนาะนี่นี่เขียวมันก็เหนียวสดด้วยเขียวเนาะนี่ขี้ตุฟานก็อันนี้แหละเพียเนาะไฟออนก็ใส่อยู่นี่ไว้แหละโอ้มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูหยังก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็
บ่เห็นหยังเด้อ
ซีหมูอันนี้ อันนี้หัวหัวตุหมูนะนี่นี่ตัวนี้แช่น้ำไว้เนาะมันแข็งพวกพี่น้องใส่ตู้เย็นตู้แช่แล้วก็
อันนี้ก็พอเนาะ
มาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่เนาะโอ้อยู่ในหมู่อยู่ในบ้างอยู่ในป่าเนาะนี่ยาสูบนี่บ่ต้องให้เบิ่งผิดกฎหมาย <laughs> นี่อันนี้นึ่งข้าวไว้มาซั่น
จู้ถึงจะ
นี่บรรยากาศเนาะวิถีชีวิตเขามาอยู่จ้ะนี่เนาะ
บรรยากาศตอนเช้า
บรรยากาศตอนเช้าก็มี หมอกลงหลายเนาะ มีหมอกลงหลาย นี่ นี่เขาเจ้ามาอยู่จ้ะนี่เนาะเขาเจ้ามาตามปลาปลา จ้ะนี่เนาะนี่ตุดหน่อยๆเฮ็ดไว้จ้ะนี่แล้วก็ เจ้าอยู่จ้ะนี่แหละ นี่ โอ้บรรยากาศตอนเช้ามีน้ำหมอกลงหลายเนาะ มีเมฆหมอกหลาย นี่ นี่ นี่อยู่ลงพุ่นเขาเจ้า ต่างเฮือนตามบ้านไว้เนาะ โอ้ตอนเช้ามีเมฆหมอกลงหลายเมฆหมอกหลายเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้ออันนี้เนาะ บ่แม่นตอนเช้าๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะ แปดโมงเก้าโมงแล้วแต่ว่ามีน้ำหมอกมีเมฆหมอกละ ลงมาหลายอยู่นี่ แดดก็ยังบ่ทันออกเทื่อเนาะ นี่ บรรยากาศดีสุดอยู่นี่เนาะ สิรีวิว อยู่ ลองๆเนาะ อยู่แถวนี้แหละอยู่ อยู่ป่าแล้วนี่เนาะ ส่วนนี้บ่ได้ไปไสเนาะบ่ได้กลับไปบ้านกลับไปป่า คือพูดเด้ นี่บ่มีสัญญาณแด่เนาะบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อนี่ เขาก็บ่ได้ลงคลิปปกติเลยเนาะว่า สัญญาก็บ่ดีเนาะ นี่ อุ๊ย นี่พี่น้อง นี่ บ่อยู่ บ่สาวนี่โอ้ยนี่มีแม่หมอหลาย ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีสุดๆเลยนี่เนาะ นี่โอเคทุกคนอืมไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็โอ้ มื้อนี้ตามมาฮู้แด่เนาะ นี่ผู้สาวตามมาฮู้อยู่มื้อนี้
หมาหัวหรือหมาหัวเนาะ ตามหมาหัวเนาะ ใส่เพชรเพชรไป
นี่ ตอนนี้ครับ เกมเลยใส่ผัก โอ้ย เบอร์นี้ครับมาลองเบอร์เนาะว่าเป็นจังได๋รสชาติ เจ้าเจ้า
เอาเกลือมา